เนาะเพราะว่าเราจะต้องผ่อนคลายพี่ต้อมก็จะได้ผ่อนคลายด้วยแหละจะได้ไม่เครียดนะคะไปดูกันค่ะมันมีอะไรในกล่องแดงนี้ทำไมวันนี้ต้องมาพูดถึงกันคะอ้าวนะคะก่อนไปสินค้าขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสก่อนนะคะก็คือพี่ตู่สาวภาประสงค์นิจกิจนะคะพี่สาวแท้ๆของพี่ต้อมเองขอบคุณนะคะโค้ชปู่โค้ชเอกโค้ชพี่หมอกนะคะผู้สอนงานตลอดเส้นทางของพี่ต้อมนะคะโค้ชพี่ตีพี่รินโค้ชพี่นุกพี่นุ้ยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณวันโชติกวันนะคะเจ้าของบริษัทเรกาซี่ที่เปิดบริษัทดีๆแล้วก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้พวกเรานะคะใช้ชอบแชร์แล้วก็มีรายได้กันนั่นเองนะคะเพื่อนๆโอ้โหช่วงเวลานี้นะคะบอกได้เลยว่าร้อนแรงสุดฤทธิ์ต้องตัวนี้เลยหน้า Facebook ใครไม่มีตัวนี้อยู่บอกเลยนะว่าตกขบวนนะคะอะไรเอ่ย High Expert Firming Gel Cream นั่นเองนะคะมาทำไมคะทำไมทำไมทำไมคุณวันถึงต้องผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะเขาบอกว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นนะคะจะมีธุรกิจถูกต้องไหมคะเพื่อนๆปัญหาแบบนี้ค่ะใครมีบ้างนะคะเซลลูไลท์ขาใหญ่พุงย้อยตูดยันนะคะหรือปัญหาท้องลายพี่ต้อมนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะมีลูกสองคนนะคะท้องแตกเลยค่ะเรียกว่าแผนที่โลกเนี่ยอายไปเลยนะคะแล้วปัญหาเนี้ยมันก็ยังคงอยู่กับเราเนี่ยแหละเป็นปัญหาทิ่มแทงใจดำนะคะเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมหายสักทีนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆใครว่าดีแบบไหนไปซื้อมาใช้แต่สุดท้ายเป็นไงคะมันเกิดอาการผิดหวังเนาะพอเราผิดหวังปุ๊บอ่ะมันก็รู้สึกแบบจะไหวเหรอจะได้เหรอแต่วันนี้นะคะพี่ต้อมบอกเลยว่าได้ลองตัวนี้แล้วนะคะห้าวันบอกเลยว่าโหผลลัพธ์ประทับใจมากๆนะคะแตกรายงานของพี่ต้อมบอกเลยนะคะว่ามันใหญ่มากนะคะตอนนี้กระชับขึ้นมากเลยผิวที่ทานะคะบอกเลยว่าหูยมันนุ่มนะคะแล้วก็มันเนียนขึ้นนะคะเรียกว่าเหมือนกับรูปตูดเด็กเลยอะตอนนี้แบบเนียนนุ่มมากเลยนะคะแล้วเซลลูไลท์คืออะไรคะเพื่อนๆเรามาทำความรู้จักกันก่อนเห็นขาตัวเองแล้วก็เครียดจังเลยโหไอผิวเปลือกส้มมันคืออะไรเนาะจริงๆอะค่ะเซลลูไลท์มันก็คือปัญหาที่ว่าไขมันมันสะสมมากเกินไปภายใต้หนังแท้ของเราเนาะแล้วมันก็ดันตัวขึ้นมานะคะผู้หญิงอะจะพบปัญหาเยอะกว่าผู้ชายเนาะเพราะว่าการเรียงตัวของผิวของเราอะค่ะเซลล์ผิวของเรามันเรียงเป็นแนวตั้งไงอ่ะไขมันก็ขึ้นได้เต็มที่เลยจ้าส่วนของผู้ชายเนี่ยเขาเป็นกากบาท เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นขึ้นยากนิดนึงนะคะแต่ไม่ใช่ว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่มีปัญหาเซลลูไลท์นะคะเพื่อนๆผู้ชายหลายคนเนาะมีปัญหาเพราะว่าพอน้ำหนักขึ้นเยอะอะหลังแตกเซลลูไลท์ขาย่นก็มีโอ้โหแต่ถ้าผู้หญิงอะบอกเลยว่าปัญหาพวกนี้เล็กน้อยมันกวนใจสุดๆเพราะบางทีเราอยากใส่บิกินี่ไงเราอยากใส่ขาสั้นไงเราอยากใส่เอวลอยไงแล้วเป็นไงพอมันแบบไม่ firm ไม่กระชับมันมีปุ่มป่ำเล็กน้อยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเราจะต้องหาทางจัดการมันแล้ววันนี้นะคะเรามาเช็คกันก่อนว่า เราเป็นเซลลูไลท์ระดับไหนนะคะ เกรดหนึ่งนะใครอยู่ระดับที่หนึ่งนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยมองมันยังไม่เห็นหรอกเนาะต้องใช้แบบว่ามือบีบนะคะ บีบถึงจะขึ้นนะนะก็ดีใจด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีน้อยเนาะแต่ถ้าเริ่มขึ้นเกรดสองแล้วคะแค่ยืนนะคะก็เริ่มเห็นแล้วนะคะพี่ต้อมก็อยู่เกรดนี้เลยยืนนะคะ ก็ยังเห็นนะคะเป็นคลื่นคลื่นนะคะ บริเวณเนี้ยค่ะตรูดนะคะ แล้วก็ต้นขาเพื่อนๆมันเครียด เพราะว่าชอบใส่ขาสั้นนะคะ มันก็แบบว่าเราจะต้องพยายาม จัดการมัน แต่ถ้าเป็นเกรดสามโหรุนแรงมาก เคสนี้นะคะบอกเลยว่าแค่ยืนก็เห็นแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าน่าที่จะต้องช่วยเหลือมากที่สุดนะคะ เพื่อนๆ วันนี้การที่เรานะคะ เห็นใครที่มีปัญหาแบบนี้ไม่ใช่ไปทักเขานะ เออ ทักแบบโหพี่น่ากลัวจังเลยแบบนี้ไม่เอานะ อาจจะโดนต่อยนะคะ วันนี้นะคะ เราแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เราอะใช้แล้วได้ผลเนาะไปให้เขาได้ทำความรู้จักนะคะ หลายๆคนสรรหาวิธีการกำจัดเซลลูไลท์ทำยังไงดีคะเพื่อนๆอ่ะใครเคยทำอะไรบ้างไหนลองแชทมาสิอ่ะแชทมาเลยค่ะใครเคยไปกำจัดเซลลูไลท์ด้วยวิธีไหนกันมาบ้างนะคะ บอกเลยค่ะตอนนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์เรื่องของการดูแลความงาม ไฮเทคมากนะคะเลเซอร์ด้วยระบบความถี่คลื่นวิทยุการดูดไขมันใครเคยบ้างคะบอกเลยค่ะต้องรวยนะต้องรวยนะค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะคะหรือใครบอกว่าไม่ไหวอ่ะฉันขอออกกำลังกายหรือกินอาหารที่มันมีประโยชน์ดีกว่านะคะแต่มันใช้เวลานานมากนานมากไม่ตอบโจทย์สักทีนะคะเพราะมันต้องมีความรู้เราต้องจ้างเทรนเนอร์นะคะหรือเราก็จะต้องมีโค้ชนะคะถ้าให้ทาง Legacy ดูแลนะคะบอกเลยค่ะโปรแกรม Reborn แถมโค้ชฟรีดีจังเลยเนาะอ่าหรือบางคนนะคะบอกเลยค่ะว่าโห งบที่จะไปจ่ายให้สถานเสริมความงามไม่ไหวออกกำลังกายก็ขี้เกียจขี้เกียจเอออาหารก็กินแหลกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีตัวนี้มาตอบโจทย์ค่ะหลอดแดงๆของเรานะคะเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการช่วยลดเซลลูไลท์ได้จริงนะคะได้จริง confirm เลยว่าได้จริงนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรนะคะโอ้โหนางแบบคนนี้สวยจังเลยอ่ะ <laughs> ใครว่าสวยนะคะขอหัวใจให้หน่อยขอหัวใจให้หน่อยนะจ๊ะมา เพราะอะไรคะเพื่อนๆเจลของเรานะคะ Hive Expert Firming Gel Cream นะคะหัดพูดไว้ให้คล่องปากนะคะเพื่อนๆรวมมาเลยค่ะสามประสิทธิภาพอันทรงพลังบอกเลยเขาจะช่วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมัน firm เข้าใจคำว่า firm ไหมคะคุณผู้หญิงใครๆก็อยาก firm นะคะฉันลดน้ำหนักมาตั้งนานแล้วเฮ้ยแต่มันเหี่ยวมันย้อยมันไม่ firm มันไม่กระชับไม่ได้เลยนะคะตัวนี้เราจะมาปิดปัญหาแก้ปัญหาในจุดนี้ให้ได้เลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นเลยนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าผิวเรานะพอมัน firm พอมันนุ่มนะคะมันจะทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นแต่ยังไม่พอแค่นั้นเรามีในส่วนของ brightening ด้วยที่จะสามารถปรับนะคะ ปรับสภาพผิวให้แลดูกระจ่างใสไม่ได้ทำให้จากดำเป็นขาวนะคะแต่สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยปรับระดับดูสว่างแล้วก็มีออร่ามากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีนะคะส่วนผสมที่เป็นธรรมชาตินะคะจากพืชห้าชนิดเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะแล้วก็ยังมีสูตรพิเศษนะคะในการนำเจลแล้วก็ครีมเนี่ยมาผสมบอกเลยว่าตอนนี้ counter brand ดังๆเนี่ยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนเปลี่ยนเรียกเรียกว่าอะไรนะรูปแบบนะคะในเรื่องของเนื้อครีมและเนื้อเจลเนี่ยมาเป็นเจลครีมกันเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าให้สัมผัสที่แตกต่างนะคะแล้วก็ซึมเร็วตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะทำไมเราถึงจะต้องแนะนำนะคะตัว Firming Gel Cream ของเราเนี่ยให้กับเพื่อนๆคะเรามีจุดแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะคะวันนี้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Legacy นะคะคือสินค้าที่ดีและมีสามไฮดูสิแม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ของกินนะนี่คือของทาใช้ภายนอกนะคะคุณวันนะคะก็ยังจัดสามไฮเข้ามานะคะการที่เรานะคะจะผลิตสินค้าดีๆขึ้นมาสักตัวเราเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ firming ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นน้องใหม่อะค่ะเราจะต้องปิดทุกปัญหาของผลิตภัณฑ์เก่าๆเดิมๆที่ใช้แล้วไม่ได้ผลใช้แล้วแบบรู้สึกว่าโหเสียดายตังค์เนาะเสียดายตังค์เสียดายเวลาวันนี้นะคะเราคัดสรรนวัตกรรมนะคะก็คือหนึ่ง High Innovation นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราคัดสรรนะคะวัตถุดิบธรรมชาติที่ดีที่สุดมาเลยนะคะจากประเทศนะคะฝรั่งเศสแล้วก็เรื่องของเจลครีมนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการที่จะผสมระหว่างเนื้อเจลกับเนื้อครีมทำให้ครีมเนี่ยซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะสามารถใช้ได้แม้แต่ก่อนออกกำลังกายและขณะออกกำลังกายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะการพัฒนาสูตรของเราบอกเลยว่าคุณภาพต้องอันดับหนึ่งเราใช้เวลาถึงสามปีเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไก่กาอาราเด้ปีเดียวปล่อยปีเดียวปล่อยไม่เอานะคะถ้าไม่ได้ผลจริง ไม่ดีจริงนะคะ Legacy ไม่มีทางปล่อยสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานออกมาแน่นอนเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าของเรานะคุณภาพดีแล้วก็ได้ผลแน่นอนนะคะที่สำคัญคืออะไรคะ High Care แคร์สิความรู้สึกของผู้หญิงความรู้สึกของคนที่แบบว่าจุดด้อยของฉันฉันไม่อยากให้ใครเห็นจุดด้อยของฉันฉันอยากปิดอยากอยากแบบไม่อยากให้ใครรู้อ่ะเออแล้วทำไมอ่ะวันนี้ถ้าเราใช้แล้วเราได้ผลเราอยากจะเปิดอ่ะเอ้ยเราอยากจะใส่บิกินี่ที่แบบไม่ใช่ one piece ได้มั้ยเราอยากใส่ two piece เราอยากใส่สายเล็กๆหรือวันหนึ่งเราอยากใส่ จี-สตริงอ่ะวันนี้ค่ะถ้าเราอ่ะใช้สินค้าที่ได้ผลโอ้โหมันดีต่อใจสุดๆเพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะ High Care ของเราจัดให้ทุกคนนะคะอีกสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นขอ speed เลยนะคะ ด้วยสารสกัดนะคะจากธรรมชาตินะคะห้าชนิดของเรามีอะไรบ้างเรื่องของลูกผักชีนะคะบอกเลยค่ะลูกผักชีของเราเนี่ยมาจากประเทศอะไรคะขอขอตัวเชียร์หน่อยค่ะประเทศอะไรคะใครรู้บ้างพิมพ์มาให้หน่อยนะคะดูซิธงมาขนาดนี้ใครจะรู้บ้างนะคะ เขาทำงานนะคะร่วมกันกับผลส้มหวานนะคะที่จะทำให้อ่าฝรั่งเศสถูกต้องค่ะนะคะตัวนี้บอกเลยว่าลูกผักชีกับผลส้มหวานเขาจะทำงานร่วมกันนะคะทำให้เกิดนะคะความ firm นะคะความ firm นะคะเพื่อนๆต่อไปค่ะสารสกัดจากเม็ดอะโวคาโดนะคะแล้วก็ shea butter นะคะตัวนี้เขาก็จะร่วมกันสาม สาม สาม สามสูตรสามตัวนะคะก็จะมีเม็ดอะโวคาโด shea butter นะคะแล้วก็ดอก Rock Breaker นั่นเองนะคะตัวนี้ทำงานยังไงนะคะเดี๋ยวขอเปิดโพยนิดนึงนะคะพูดครั้งแรก <laughs> โอเคนะคะตัวนี้บอกเลยว่าจะช่วยให้ผิวของเรานะคะ firm นะคะแล้วเขาใช้หลักการทำงานในการที่จะช่วยนะคะกลไกการทำงานของสามตัวนี้ก็คือจะช่วยลดไขมันในชั้นผิวนะคะให้ผิวเปลือกส้มเนี่ยมันแลลดลงนั่นเองนะคะเพื่อนๆดู firm แล้วก็คนที่มีเรื่องของริ้วรอยนะคะพุงแตกพุงลายก็จะลดลงนั่นเองนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะเรามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Nature Infused Skin Firm นะคะสารสกัดสำคัญเมื่อกี้สามตัวค่ะได้รับรางวัลด้วยนะคะบอนสาขา Best Ingredient จาก In Cosmetic Asia สองพันยี่สิบ นะคะเพื่อนๆได้รับรางวัลนะคะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรการันตีเลยนะคะเพื่อนๆและในส่วนของดอก Rock Breaker ของเรานะคะตัวนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะ Gold นะคะสาขา Green Ingredient นะคะจาก In Cosmetic Global สองพันสิบเก้า เร็วๆนี้นี่เองนะคะเพื่อนๆบอกเลยดอกตัวนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะคะเขาเนี่ยเป็นพืชท้องถิ่นของคาบสมุทรไซบีเรียไอบีเรียใต้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าพืชชนิดนี้นะคะจะอาศัยนะคะอยู่บนรอยแยกของหินที่สูงถึง สองพัน นะคะหนึ่งร้อย เมตรนั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะสารสกัดไม่ได้ดีแค่พวกนี้อย่างเดียวนะคะถ้าเรานะคะจะผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นะคะให้กับสาวๆให้กับคนที่มีปัญหาทั้งทีนะคะ เราจะต้องดีกว่านั้นนะคะเราใส่สารสกัดอะไรเข้าไปด้วยคะเพื่อนๆรู้ไหมเราใส่นะคะสารสกัดของน้ำตาลธรรมชาติที่ชื่อว่า Aqua Sugar นะคะจากประเทศฝรั่งเศสบอกเลยว่าตัวนี้ประทับใจมากๆเพราะว่ามันทำให้ผิวเราเนี่ย นุ่มชุ่มชื้นกักเก็บกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเราแบบนานยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีวิตามิน บี สาม หรือที่เราเรียกกันว่าไนซีอาไมด์นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงนะคะแล้วก็ฟื้นฟูผิวให้เปล่งปลั่งกระจ่างใสนั่นเองนะคะเพื่อนๆต่อไปนะคะอ่าตัวนี้ก็คือสรุปแหละเฮ้ยขวดนี้มีดียังไงก็อย่างที่พี่ต้อมพูดมานะคะ ปรื๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะมาดูจุดเด่นกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหลอดแดงของเรามีจุดเด่นอะไรบ้างคะเพื่อนๆบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการปัญหาเรื่องของการ firm นะคะได้นะคะเรื่องของความนุ่มชุ่มชื้นได้นะคะแล้วก็เรื่องของความขาวกระจ่างใสได้นะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสนะคะที่แบบว่าเป็นเจลครีมนะคะบอกเลยว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะดีมากๆใช้ได้แม้แต่ว่าเราอ่ะจะออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายบางคนเนี่ยใช้ได้ทั้งวันเลยอย่างพี่คนหนึ่งที่พี่ต้อมรู้จักเนี่ยเขาบอกเขาทาเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะเพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะอ่าต่อไปนะคะสารสกัดธรรมชาติห้าชนิดอย่างที่พี่ต้อมพูดมาแล้วตรงนี้บอกเลยว่าเขาเนี่ยจะเข้านะคะตรงไปที่เซลล์ไขมันของเราเลยนะคะทำงานถูกจุดเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหเซลล์ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยจากที่มันกระยุ่มกระยุ่มกระยุ่มนะคะเพื่อนๆมันก็จะสามารถ ลดลงได้เรื่อยๆผิวเรานะคะจากเป็นคลื่นคลื่นนะคะก็จะสามารถเรียบได้นั่นเองนะคะและนี่นะคะบอกเลยตัวนี้พี่ต้องประทับใจมากๆ Aqua Sugar นะคะบอกเลยว่าผิวเราเนี่ยมันจะเปล่งมันจะเนียนถ้าถ้าใครเคยลูบตูดเด็กนะเอาแก้มเด็กดีกว่าแก้มเด็กใครเคยลูบแก้มเด็กนะคะโอ้โหมันจะแบบละมุนมือมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยพี่ต้อมทาใต้ท้องแขนนะคะ ปึกไอ้ปีกแขนที่กระพือกระพืออยู่อะค่ะทาได้ห้าวันบอกเลยว่าสัมผัสเนี่ยแตกต่างเลยให้เพื่อนลูบเพื่อนบอกโอ้โหเพราะว่าข้างหนึ่งทาอีกข้างหนึ่งไม่ได้ทามันแตกต่างกันมากนะคะแล้วก็ลองให้ลูกสาวนะคะลูบดูเด็กไม่โกหกนะบอกว่าเออแม่มันต่างจริงๆนะคะแล้วก็นะคะต่อไปนะคะบอกเลยว่า ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะอ่อนโยนกับผิวบางคนเนี่ยแพ้ง่ายแล้วก็กลัวมากเลยอะไรที่จะมาทาเนี่ยเฮ้ยมันมีในส่วนของพาราเบนไหมมีแอลกอฮอล์ไหมนะคะมีซิลิโคนหรือเปล่าหรือมี mineral oil หรือเปล่าบอกเลยของเราไม่มีนะคะปลอดภัยคนที่แพ้ง่ายนะคะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะคันจะผื่นแดงนะคะมาสามประสิทธิภาพอันทรงพลังจัดการกับทุกปัญหาผิวให้ fit firm กระจ่างใสในหลอดเดียวเพื่อนๆว่าดีไหมคะ ทรี in วัน ที่สำคัญนะคะใช้ได้ผลภายในสองสัปดาห์ภายในสองสัปดาห์นะคะเขาการันตีว่าได้ผลแน่นอนแต่บางคนนะคะบอกเลยว่าไม่ถึงสองสัปดาห์ก็ได้ผลแล้วนะคะถ้าเรานะคะใช้ตัวนี้อย่างต่อเนื่องควบคุมกับการที่ว่าเรานะคะกินอาหารดีๆออกกำลังกายด้วยนะคะบอกเลยผิวเปลือกส้มลากันไปเลยค่ะลากันเลยค่ะไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยนะคะแถมยังช่วยยกกระชับผิวนะคะเหมือนกับเราได้ผิวใหม่อ่ะอย่างที่พี่ต้อมบอกเมื่อกี้อ่ะโอ้โหรูปแขนตัวเองเหมือนรูปแก้มเด็กอ่ะมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันค่ะอันนี้นะคะเป็นรีวิวของคุณแม่หลังคลอดท้องลายปัญหาเนี้ยโอ้โห ผู้หญิงใครไม่เศร้าก็บ้าแล้วนะคะ ปัญหาที่แบบว่า ฉันคลอดลูกทิ้งเนี่ยฉันมีแผลเป็นติดตัวยาวนานกันมาเลยนะคะมันลดลงได้จริงคนนี้ทาแค่เจ็ดวันนะคะบวกเลยว่ามันดีขึ้นเยอะมากๆหายไปเลยนะคะคือมันจางมันจางลงไปมากแล้วความใหญ่ของลายอะค่ะมันเล็กลงนะคะต่อไปค่ะคนนี้นะคะไม่มีหน้ามามีแต่ขานะคะแต่บอกเลยว่าเอ้ยบอกเลยนะคะว่าเป็นขาของพี่ปูละไมของเรานั่นเองนะคะเป็นยังไงคะทาเพียงสี่วันนะคะลดไปเลยครึ่งนิ้วใช่ไหมคะพี่ปู ครึ่งนิ้วโอ้โหทาสี่วันตอนแรกก็ว่าจะไม่ทาตอนแรกก็ว่าจะไม่อินนะคะพอได้สี่วันเป็นอย่างนี้อินเลยค่ะอ่าต่อไปนะคะนี่ค่ะก็เป็น brand ambassador นะคะของเราเองนะคะก็จะมีพี่เปิ้ลนะคะพี่ปิยานั่นเองนะคะและนี่ค่ะลิซ่าเมืองไทยของเราก็มานะคะลิซ่าแห่ง ที จี ของเรานะคะครูบีนะคะบอกเลยค่ะเนี่ยค่ะถ้าเรานะคะไปทำ ad นะคะหรือเอ้ยทำเขาเรียกอะไรทำหน้า Facebook ของเราแบบนี้นะคะการตลาดปังมากๆเลยโอ้โหรีวิวแบบนี้เพื่อนๆชอบไหมคะไปจัดมานะไปจัดมานะอันนี้เป็นทีมของพี่เชอรี่นะคะโหสวยแซ่บมากเนี่ยแหละที่พี่ต้องใฝ่ฝันสักวันหนึ่งจะต้องแบบถ่ายแบบนี้บ้างนะคะแบบไม่ต้องใช้แอปแต่งอ่ะเออเนาะต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์จากผู้นะคะที่เคยมีประสบการณ์เสียตังค์จริงนะคะเสียตังค์กับการไปคลินิกจริงนะคะไปกำจัดไอ้ผิวแตกลายแล้วก็ผิวเปลือกส้มเนี่ยนะคะต่อครั้งละ ห้าพันเก้าร้อย นะคะทำสามสิบนาทีนะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นยังไงเราจะไม่พูดนะคะเพราะว่าเรามีตัวเป็นๆนะคะเป็นตัวเป็นๆเลยมาแชร์ให้เราฟังนะคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพี่ต้อมนะคะขอหัวใจรัวรัวรัวเลยนะคะให้กับพี่กระแตตีทิพย์นิพาสุวรรณละไมหน่อยค่ะอ่านะคะกดหัวใจมาเลยจ้านะคะวันนี้เราอ่ะฟังพี่ต้อมพูดคนเดียวหุยโม้โม้โม้อืม เดี๋ยวเรามาฟังคนอื่นบ้าง